คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International กันนะคะ คุณพวรรณ์คะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนงดีและอาจารย์สุดาทิพย์ค่ะ
อืม
โอ้สายยืนเหนือ 1,800 เหรียญได้แบบขาเหมือนเกือบจะแข็งแรงนะ
<chuckles>
แต่วันศุกร์ก็ปรับลงนะคะ คุณพวรรณ์คะประมาณ10กว่าเหรียญได้ 14 เหรียญได้นะคะ
อืม
ดูทรงทองตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
คือต้องดูค่ะว่าทองคำยังคงรักษาเหนือระดับ 1,800 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ไหม
อืม
ถ้าภายใน week นี้นะคะทองคำสามารถรักษาระดับ 1,800 ได้ แล้วก็สามารถเบรกกลับขึ้นมา ผ่านแนวต้านแต่ละจุดตั้งแต่ high เมื่อเช้านี้ 1817 แล้วก็ตัวต่อไปคือ 1825 แล้วก็ high สุดที่เป็น high ของเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ 1833 สามารถเบรกผ่านขึ้นไปได้ก็มองว่าทองคำมีโอกาสที่จะปรับต่อขึ้นไปได้ แต่ที่ 1833 เนี่ยมันเป็นจุดตั้งใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ต้องมองว่าถ้ากว่าจะผ่านขึ้นไปได้ก็คงจะต้องอาศัย ข่าวใหญ่แรงขายแรงซื้อเยอะ อาจจะทำให้เบรกขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุด trigger ที่มองว่า ในสัปดาห์นี้รับใหญ่อยู่ที่ 1,800 ถ้าหลุด 1,800 จริงๆเนี่ยยังมีตัวสุดท้ายคือ 1,790 ถ้ายังคงรักษาระดับ 1,900 ไปจนถึง 1,830 ได้ เรายังมองว่ายังไม่เสียทรงยังมีความเป็นไป
อือฮึ
อืม
ได้ แต่ถ้าหลุด 1,790 ดูค่ะว่าจะลงลึกแค่ไหน
อืม
ถ้ายิ่งลงลึกการปรับฐานก็จะค่อยมันก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งกว่าจะปรับกลับขึ้นไปได้
อืม
ถ้าหลุด 1,790 รับถัดไปอยู่ที่ 1,780 แล้วก็ 1,760 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ดูปัจจัยในสัปดาห์นี้ค่ะ
อืม
จะมีอะไรที่ต้องติดตามบ้างคะ
ในสัปดาห์นี้ข่าวไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ยังไม่ได้เป็นข่าวใหญ่นะคะ
อืม ค่ะ
จะมีวันอังคารตัวเลขขออนุญาตสร้างบ้าน ข้อมูลการเริ่มสร้างบ้านใหม่ในเดือนมิถุนายน วันพฤหัสจะมี ตัวที่ต้องมอนิเตอร์คืออัตราผลตอบแทนนโยบายของ ECB นะคะ
อืม
ต้องดูว่า ECB เนี่ยจะมีการลด QE ไหมเพราะอันเนี้ยเป็นตัวปัจจัยเลย
อืม
ถ้ายังไม่มีการลด QE ก็ยังทองคำก็ยังน่าจะอยู่ในระดับเดิมต่อไป
อืม
แต่ถ้ามีการลด QE จริงๆเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งกดดันราคาทองคำเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นตัวหลักในวีคนี้ที่จะต้องติดตาม แล้วก็มีผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 360,000 ตำแหน่ง ครั้งนี้คาดการณ์อยู่ที่ 350,000 ตำแหน่งก็ไม่ได้ห่างกันเยอะ
อืม
แต่ถ้าเป็นไปตามคาดจริงๆ ตัวนี้จะเป็นตัวกดดันทองคำแล้วก็ตัวสุดท้ายคือดัชนีผู้จัดการจัดซื้อ PMI ก็
อืม
คาดการไว้ที่62ครั้งที่แล้วอยู่ที่ 62.1 ก็คงจะต้องดูว่า ต่างกันไหมถ้าต่างกันตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ drive ราคาทองคำให้ปรับตัวขึ้นหรือลงแต่เชื่อว่ากรอบคงจะไม่ได้ไปไกลมากนักเพราะว่าปัจจัยในสัปดาห์นี้ยังไม่ได้มีอะไรเป็นปัจจัยใหญ่
อืม
สังเกตได้ว่าทุกครั้งที่ทองคำลงมาแถวรอบที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วที่ 1,790 ก็มีแรงซื้อออกมาค่อนข้างเยอะทำให้ดีดขึ้นไปได้ถึง20เหรียญหรือว่าแม้กระทั่งแนวต้านที่
อืม
1,833 ก็มีแรงขายออกมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นที่จุด2จุดนี้
ค่ะ
ก็ว่ามีแรงซื้อแล้วก็แรงขายเข้ามาค่อนข้างเยอะอาจจะทำให้หลุดกรอบยากนิดนึงค่ะ
อือฮึ
ค่ะทีนี้ SPDR เป็นอย่างไรบ้างคะ
นั่นน่ะสิ SPDR ยังขายอยู่หรือเปล่า
สัปดาห์ที่แล้วน่าผิดหวังนิดนึงค่ะ
อืม
SPDR เนี่ยในวันศุกร์วันเดียวขายมา 5.8 ตันแล้วก็ทั้งสัปดาห์เนี่ยขายมาถึง
อืม อืม
11.64 ตันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปัจจุบัน
อือฮึ
SPDR ถือครองอยู่แค่ 1,000 กับ 28 ตันเท่านั้น
อืม
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีการลด QE ลงมาโทษค่ะลดSPDR ลดลงมาถึง 142 ตันก็ถือว่าเป็นปริมาณซึ่งค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม อือฮึ
อืมค่ะค่ะคุณพวรรณ์ค่ะตอนนี้รู้สึกว่ามีประเด็นเรื่องอย่างในต่างประเทศตอนนี้เขาก็เริ่มกังวลเรื่องเดลต้าขึ้นมาแบบนี้นะคะตรงนี้คุณพวรรณ์คิดว่ามันจะเป็นผล อย่างไรกับราคาทองคะ
คือต้องดูค่ะว่าแต่ละประเทศเนี่ย concern ไม่เหมือนกันอย่างอเมริกาตอนนี้เนี่ยถึงเขาเริ่มประกาศว่าเขา เริ่มที่จะดีขึ้นแต่สังเกตได้ว่าเดลต้าเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของสหรัฐจากที่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยประมาณ
อืม
หมื่นกว่าต่ออาทิตย์แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยด้วยการระบาดของเดลต้าที่กลับมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 20,000 กว่าคนในหนึ่งอาทิตย์แล้วก็มียอดผู้เสียชีวิตประมาณ200กว่าคนก็อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งต้องดูมาตรการของอเมริกาว่าจะเริ่มมีการล็อกดาวน์ไหม
อืม อืม
หลักๆเกิดในเฉพาะรัฐที่มีการฉีดวัคซีนไม่ถึง 30%
อืม
หรือแม้กระทั่งในฟลอริดาที่มีการเปิดล็อกดาวน์เร็วเกินไป
อืม
สองจุดนี้จึงทำให้มันมีเกิดการระบาดมากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องดูมาตรการถัดไปของอเมริกาว่าเขา
อืม
concern กับตรงนี้มากไหมถ้าเขาเริ่ม มีมุมมองที่ค่อนข้างที่เป็นห่วงกับตรงนี้นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าน่าจะกลับเข้ามาถือครองทองคำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นตัว safe haven นะคะ
อื
อืม
มได้เลยค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอือฮึ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดลต้านี่ถ้าระบาดก็เป็นผลดีกับทอง
อาใช่ค่ะ
อืม